โรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้งหนองคาย นำเด็กนักเรียนเข้าค่ายศิลปะเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อรัชกาลที่ เก้า กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ ระดับชั้นอนุบาล สาม ที่บ้านทุ่งศิลป์ครูแดง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นางจริยาภรณ์ ฟิกูโรว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้ง พร้อมด้วยคณะครูปฐมวัย ได้จัดโครงการค่ายศิลปะเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อรัชกาลที่ เก้า กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ระดับชั้นอนุบาล สาม โดยมีนางธนัฐถา ศรีตบุตร ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้งหนองคาย เป็นประธานจัดโครงการ มีครูแดงบ้านศิลป์ไทยและครูเบิ้มเติมศิลป์ ร่วมเป็นวิทยากรในการสอนวาดภาพระบายสี แก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน นางจริยาภรณ์ ฟิกูโรวา กล่าวว่า คณะครูปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้ง ได้นำนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ในบ้านทุ่งศิลป์ครูแดง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์จากการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริง มีการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งเด็กปฐมวัยในวัยเด็กอายุระหว่าง สามถึงหก ปี เด็กวัยนี้ โครงสร้างสมองซีกขวาซึ่งเกี่ยวกับศิลปะจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ดีมาก ถ้าส่งเสริมอย่างถูกทิศถูกทาง และทำให้เกิดพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อไหร่ที่เราขัดขวางการพัฒนาบีบบังคับ สร้างความเป็นระบบแบบแผนมากเกินไป ล้วนแล้วแต่เป็นตัวขัดขวางจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กได้ และเด็กแต่ละวัยมีความแตกต่างกัน ในการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างกระบวนการคิดสร้างสรรค์จึงต้องต่างกันไป การจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเด็กนอกจากจะได้พัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเล็ก และประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและสายตาแล้ว กิจกรรมศิลปะยังสอดคล้องกับแบบแผนการเรียนรู้ของสมองเด็กอีกด้วย ซึ่งเด็กจะได้ฝึกปฏิบัติจริง มีประสบการณ์ตรง เรียนรู้ผ่านการสังเกต ฝึกกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาจุดเชื่อมต่อของใยประสาท ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย มีอิสระทางความคิด เป็นการเตรียมความพร้อมในด้านการใช้กล้ามเนื้อใหญ่เล็กเป็นอย่างดี ทำให้เด็กสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ อันจะนำไปสู่การเรียนของเด็กต่อไป